กลับเข้ามาสู่ช่วง Mother and Care on Air กับช่วง Mom's Tip นะคะ เป็นธรรมดาสำหรับคุณแม่มือใหม่ทุกๆท่านที่อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกน้อยใช่ไหมคะ เมื่อลูกน้อยเจ็บ คุณแม่ก็รู้สึกเจ็บยิ่งกว่า และยิ่งเมื่อลูกน้อยเจ็บป่วย คุณแม่ก็อยากจะเป็นแทนซะเองใช่ไหมคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาค่ะของคุณแม่ทุกๆคน วันนี้ Baby My Club มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสัญชาตญาณของความเป็นแม่ มหัศจรรย์จากธรรมชาติมาฝากกันค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ
ช่วง Mom's Tips สนับสนุนโดย Baby My Club
นี่หนูนอนอยู่ใช่ไหม ตื่นสิลูก ตื่นสิ
จากธรรมชาติเพื่อทารก เบบี้มาย
นี่อาจเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของความมหัศจรรย์จากสัญชาตญาณความเป็นแม่ ที่ใครหลายๆคนเห็นแล้วถึงกับตื้นตันและซาบซึ้งจนน้ำตาไหลจริงๆนะคะ เพราะคงไม่มีสิ่งใดเทียบเท่าได้กับสายใยความรักอันยิ่งใหญ่จากแม่สู่ลูกจริงไหมคะ มีหลายๆครอบครัวตั้งกระทู้ถามมาในเว็บมากมายเลยว่าเรื่องราวโฆษณาชิ้นนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเค้าโครงเรื่องจริงๆจากประสบการณ์ของคุณแม่จากประเทศออสเตรเลียค่ะ และสำหรับวันนี้ Baby My Club ก็คงพลาดไม่ได้ที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆของความน่ารักและความอบอุ่นของคนเป็นแม่ และคนที่กำลังจะเป็นแม่มาพูดคุยกันค่ะ
มี ลูกคนแรกคนนี้เนี่ย ก็เรายังไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย ก็ได้จากคุณปู่คุณย่านะคะตอนแรกเราอยากได้ผู้ชาย แต่ก็โอเคลูกสาวก็ได้ก็ดีใช่ไหมคะ ประทับใจก็คือตอนเขาเรียนจบค่ะ เขาให้เราได้ตามที่เราต้องการขอเขาว่าต้องเรียนให้จบ ได้ปริญญาให้ตามที่แม่หวัง ก็ฝากฝากว่าทุกคนน่ะต้องทำหน้าที่ความเป็นแม่ให้สมบูรณ์ จะมีหรือจะจนหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ความว่าแม่เนี่ยเราต้องทำให้ครบ
ตอนแรกที่มีลูกก็ตื่นเต้นเพราะว่าลูกคนแรกด้วยเราก็ยังงงๆอยู่เรื่องการอาบน้ำก็ดีเรื่องของการเอ่อให้นมค่ะสำหรับสัญชาตญาณความเป็นแม่นะคะก็คงจะเริ่มต้นจากที่เราเรามีน้องอยู่ในท้องค่ะก็ดูแลตัวเองมากขึ้นความเครียดนี่ก็ต้องลดลงพยายามที่จะไม่เครียดนั่นคือความรู้สึกที่แบบอยากจะทำให้เขาให้ดีที่สุด ฝากถึงคุณยายอะคะก็ เอ่อ ก่อนหน้าที่จะมีลูกค่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเราเป็นลูกที่ดีหรือเปล่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออคุณแม่เนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ให้ชีวิตเราแล้วทำให้เราเติบโตมาแล้วก็มีทุกวันนี้ค่ะ
สุดท้ายนี้เราไปฟังความรู้สึกของคุณยายและคุณแม่ที่มีต่อกันดีกว่าค่ะ
สอนบอกว่าพอมีน้องปุ๊บเรามีลูกแล้วนะหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือ ทั้งหน้าที่การเป็นแม่แล้วก็ความรักที่เราจะต้องให้ลูกเหมือนกับสมัยที่แม่มีเขาเนี่ยแม่ก็ให้เขาหมดทุกอย่างทั้งความรักทั้งหน้าที่ จนเขาสำเร็จการศึกษาเติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้
เออฝากบอกคุณแม่ค่ะก็ ก็บอกทุกคนเสมอค่ะหลังจากที่ตัวเองมีลูกแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยการเป็นแม่คนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะเพราะว่าเราเลี้ยงลูกคนแรกคนคนเดียวเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โห มันเหนื่อยเหลือเกินไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าวันนี้เรารู้สึกเหนื่อยแค่ไหนคุณแม่ก็คงเหนื่อยมากกว่าเราแค่นั้น
ไม่เห็นบอกเลยพูดแล้วก็เถียงตลอด
ก็ ก็ก็ก็ไม่ได้รักแม่น้อยไปกว่าที่แม่รักเราค่ะก็รักแม่ค่ะ
ครอบครัวไหนที่คุณแม่อยู่ต่างจังหวัดก็อย่าลืมแวะไปเยี่ยมเยียนหรือกริ้งกร้างหาคุณแม่บ้างนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับความซาบซึ้งจากมหัศจรรย์แห่งสัญชาตญาณความเป็นแม่กันได้ใหม่สำหรับวันนี้ทีมงาน Baby My Club ขอกลับไปกอดคุณแม่บ้างละค่ะ
ได้ฟังเรื่องราวดีๆของคุณแม่แล้วก็รู้สึกตื้นตันและซาบซึ้งกันไปตามๆกันเลยใช่ไหมคะเพราะฝันเองก็เชื่อค่ะว่าสิ่งดีๆที่คุณแม่ต้องการจะมอบให้ลูกนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและมาจากธรรมชาติเท่านั้นค่ะ หากคุณแม่มีเรื่องราวดีๆที่ต้องการจะส่งมาเล่าให้เราฟังส่งมาได้นะคะที่ happy baby dot in dot th Facebook ของ Happy Baby และ Twitter ของ Happy Baby ด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปเตรียมตัวพบกับช่วงใหม่ของรายการซึ่งฝันจัดให้สำหรับคุณแม่คนเก่งที่ชอบทำอาหารให้ลูกน้อยนะคะไปพบกับไอเดียแสนสนุกหลากหลายและเมนูแสนอร่อยที่เราจะทำให้ลูกน้อยทานกันค่ะ อดใจรอสักครู่นะคะกับช่วง Mom's Menu ค่ะ
พบกับความเคลื่อนไหวของครอบครัว Baby My Club ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้เบบี้ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช Facebook slash happy baby และ Twitter Happy Baby นะคะ